ครูอะไรเนี่ย
คูมากครับคู ตามชื่อ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ Brightest TV กันอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะนั่นก็คือคุณ
ฟอร์ดครับ สวัสดีครับ เอฟพีพี Ford นะครับ
จากช่องอ่านะฮะจากช่อง FPP FORDZ นะฮะซึ่งวันนี้นะครับเขาเดินทางไกลมากเลยนะครับจากจังหวัด
มหาสารคามครับตอนนี้มาลพบุรีครับ
มาลบ เออใช่ฮะมาทำอะไรฮะวันนี้
พอดีมาหาพี่ชายครับ ก็เลยถือโอกาสมา collab ด้วยกันเลยครับ
อ๋ออ่ะแล้ววันนี้นะครับฟอร์ดก็ได้เตรียมคอมเมนต์นะฮะกี่คอมเมนต์นะ
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด คอมเมนต์ครับ จะมาอ่านจากช่องพี่มาอ่านให้ฟังครับ
อ๋อมาอ่านให้ผมฟังนะฮะอ่ะ
ครับแล้วก็ตอบท่านผู้ชมครับผม
โอเคโอเค
เริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ อยากให้พี่กินลูกอม สามสิบ เม็ดในเวลา สิบ นาที แฮชแท็กทำได้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะอันนี้นี่กี่วันแล้วเนี่ย
เออ ยี่สิบสามชั่วโมงครับ
ยี่สิบสาม
ไม่รู้ว่าคลิปไหนเหมือนกัน เพิ่งเคยเจอคนเสพติดลูกอม อ๋อ น่าจะเป็น
โอ้
twenty fact about me
เออใช่ใช่
twenty-five คิดอะไรเองไม่เป็นหรือชอบเลียนแบบพี่เนท
โอ
อัน้นี้ตอบหน่อยครับ เห็นมาบ่นบ่อยเหมือนกัน
เออมาบ่นบ่อยว่าไอชอบ copy My Mate Nate เออก็ทำไมอ่ะเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะเนทเขาไม่ได้จดเครื่องหมายลิขสิทธิ์อะไรไว้นะฮะอ่า
ใช่ครับ ชอบเสียงพี่นะ แต่ไหว้ละอาจารย์อย่าเป็นตุ๊ดนะ <laughs> สิทธิ์ไหว้
<laughs> โอ้ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ตอนแรกผมก็คิดว่าพี่เขาเป็นครับ แต่พอดูไปมันใช่เปล่าวะ <laughs> ก็เลยประมาณนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตุ๊ดกระเทยหรือเกย์ครับ เฮ้ยทำไมมีแต่คอมเมนต์พวกนี้วะ
แม่งคนมาด่าเนี่ยโง่หรือโง่นะฮะ ไม่เห็นหรือไงวะโอ้ตาย สังคมนี้มันเป็นอะไรนะฮะ
ใช่ทั้งแท่ง เป็นตุ๊ดแต่มิดอ่ะยังดีกว่าคนปากหมา
ฮะ
ไม่เข้าใจคอมเมนต์นะอ๋อมิดตอรอโอเคครับเก็ตละ
เปล่า อ๋ออ๋ออ๋อ
สังคมโซเชียลสมัยนี้มันเร็วมากครับผม
ใช่
ด่ากันไม่รู้ว่าด่ากระจายครับ ไม่รู้ว่าใครเกิดก่อนเกิดหลัง
อืมฮะ
<laughs> หมาไม่รู้จักกาลเทศะอะไรประมาณนี้ครับผมไม่ได้เป็นตุ๊ดก็เป็นเกย์ครับ
ใช่ใช่ เฮ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไม่เห็นนะ
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไม่ไม่รู้ว่าคลิปอะไรนะพี่เขาเป็นผู้ชายนะครับอย่าเข้าใจผิดพวกด่านายว่าตุ๊ดอะอย่าไปสนใจเนาะไร้สาระพวกเด็กเกลียนโอ้คอมเมนต์นี้ดีครับคอมเมนต์นี้ดีโอเค
ทำไมไม่เห็นวะ เออ อ๋อเด็กเรียนนะฮะเด็กเรียนตบมือให้คุณอะไรฮะคุณธนธนพร
เออ ธนาพร
เค อี เอ ดับเบิลยูสิงเกียสิงแก้วสิงแก้วอ่า
สิงแก้วสิงแก้ว ประมาณนี้นะครับ เหมือนคุณจะเป็นหรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง
ไม่ไม่ฮะไม่
พี่เขาไม่ได้เป็นนะครับพี่เป็นตุ๊ดป่ะขอเผือกหน่อยนะถ้ามีแต่คอมเมนต์แบบนี้
อ่า ขอเผือกขอเผือก
จัดเผือกไป
เผือกเผือก
พี่เป็นเปล่าครับวงเล็บหยอกนะ เสียงเท่มากครับ
โอ้ขอบคุณมากฮะคุณอะไรฮะเดี๋ยวเราจะโปรโมทจะได้ไว้ฟรีเลยนะฮะ
<laughs> หรือว่าเขาไม่ได้ลงคลิปก็ได้ครับ เป็นใช่ปะ
ไม่ฮะ
ไม่เป็นครับ พี่เขาไม่เป็นนะ เป็นตุ๊ดก็ไม่ยอมรับ <laughs> การกระทำมันบอกครับ
คลิปไหนวะกี่วันนะ
สามสัปดาห์
สามสัปดาห์
สิบขวดสิบสี่คอมเมนต์แล้วต่อไปคอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ พี่สวยมากครับ
<laughs>
พี่เป็นตู้หรือเปล่า
เป็นตู้ผมไม่ได้เป็นตู้นะฮะผมเป็นคนนะฮะตู้ก็เป็นสิ่งของเป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะอืม
พี่ครับ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับผมกาก
เออ กากอีกแล้ว
รัชชานนท์ ที เอช นะครับ
กากอีกแล้วนะฮะกากอีกแล้ว
จุดจุดจุดครับผม
จะสื่ออะไรฮะ
ให้แดกจุด
อืมแดกชุด
<laughs> หน้าพี่หล่อจัง
โอ้ดีมากฮะดีมากจากช่องแต้มซ่าซ่านะฮะ
ครับ มืออ่านนิ่งๆหน่อย หามึนหัว น่าจะเป็นกล้องพวกรีวิว GoPro อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่น่าจะ
ใช่ใช่ใช่สามเดือนครับ
โอ้สามเดือนเลยเหรอ อันแรกแน่เลยอะ
คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ How many megapixel and does it have free เอส ดี card
น่าจะเป็นคอมเมนต์เอ
เออ
สามเดือนน่าจะกล้อง เอสดี
กล้อง
card กล้องมันสิบสองล้าน อืม
อยู่สองล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ฟรี เอส ดี card นะครับแล้วพี่เขาซื้อมาเองครับผมใครๆก็ทำได้
เออ เอสดี card ซื้อมาร้อยกว่าบาท
กูโยนกลับหลังเนอะ กูโยนสูงๆได้เว้ย
โยนกลับหลัง
โอ้โห มีการมาอวดนะครับผม ไอ้พ่อมึงตายนะฮะ ด่าใครครับผม
<laughs> ไม่รู้นะอยู่ดีก็ด่า
ด่าใคร รวยเหรอครับ
รวย โอ้ น่าจะเป็นคลิปกล้องแน่เลยอันเนี้ย ใช่ไหมหกวัน
เออ ผมนะผมไม่รวยนะครับ ผมรวยแต่เขือครับ
เออผมมีกล้องหลายตัวนะฮะ
มีประมาณกี่ตัวครับ
อ่าซึ่งประมาณตอนนี้มีอยู่ สามสี่ ตัวได้
โห
แต่ว่ากล้องกล้องที่กำลังถ่ายอยู่นี่ก็ซื้อมานะฮะ อย่างที่บอกไปก็ สามหมื่น เกือบเกือบสี่หมื่นนะฮะส่วนกล้องอันนี้นี่นี่นี่ที่เราซื้อมานะฮะ
โอ้โห อาจจับมาให้ดูก็ได้
อันนี้เราได้ฟรีมา <laughs> อันนี้เราได้ฟรีมานะครับ พูดเลย
ฟรี
จากร้าน ซี เค Mobile นะฮะ ดีจริงๆนะครับ
ครับ
สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ที่ตรงปุ่ม ไอ ตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้
หรือว่าลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับ
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ
กากมากครับผม กอไก่เยอะมาก
<laughs>
ทำไมต้องทำท่าเหมือนพี่เนทด้วย ดิดลิ้นแล้วทำมือ
ทำ
ถ้าไม่ทำเหมือนคนอื่นจะดีกว่านี้
จะดี
<laughs> ไม่ถือเป็นการก๊อปปี้นะครับ
<laughs> นี่นี่ <laughs> ไม่ถือเป็นการก๊อปปี้เพราะนี้ไม่ได้จดลิขสิทธิ์อะไรไว้นะฮะ
เอารูปไอเนทมาเป็นปกทำไมครับ
ก็ทำไมฮะ ความสุขนะ
ครับ
มาด่าหกคำหนึ่งแล้วผมด่าตอบไปหกบรรทัดนะฮะ
โอ้โห ให้ให้อ่านคำที่ด่าต่อไปไหม
ไม่ไม่เอาอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แปะไว้ให้อ่าแล้วก็มีคนมาตอบกลับเลยนะ
โอเคครับ
มาโหดแท้
โอเคครับ กากครับผม
<laughs> คลิปโยนขวด อี พี แรกอีกแล้วนะ
เลียนแบบพี่เนทนี่หว่ากาก
น่าจะเว้นบรรทัดด้วยนะฮะ แบบว่าถ้าอ่านแบบรวมกันไปก็เป็นแบบ
รวมมันมันจะเป็นแบบ
เลียนแบบพี่เนทนิวากา แสดงว่าด่าคุณเนทนะฮะ เออ
<laughs> ประมาณนั้นนะ
ต้องต้องเว้นบรรทัดให้ดีนะครับ ใช้หลักภาษาไทยให้ถูกต้อง
คิดอะไรเองไม่เป็นเหรอชอบเลียนแบบพี่เนทโอ้มีแต่คนว่าเลียนแบบนะครับ
เออ ช่างมันนะฮะ
ครับ ชอบเสียงมากเลย ทำไมไม่รู้ ไม่ไม่รู้ทำไมครับ
เออ ดีมากฮะ
เสียงพี่ใส่กิ้งเนื่องจากอมลูกอมเป็นจำนวนมาก เป็นใช่ป่ะนะฮะพี่เป็นไหมครับ
ไม่อะ
ไม่เป็นนะพี่เขาไม่เป็นนะครับ คำนี้มาอีกแล้วครับ กากครับผม อย่าขู่ผมกลัว
ครูอะไรไม่รู้ ไม่รู้เลย งงมาก
ถ้ากูทำเองกูคงโดนตบไปแล้ว มีความอดทนสูง
กันชิบหาย ฮ่าฮ่าฮ่าครับต่อไป
อ่าอันนี้เชิงว่ามาให้กำลังใจแล้วก็
อะไรมาประกาศขายอะไรกันตอนนี้ สองโลห้าสิบนะ
<laughs> งง
สองโลห้าสิบฟังฟัง
โอเค มีสาระดีครับ
อ๋อตบมือให้
สองกิโลห้าสิบนะครับ
เออ มันเริ่มดังบ้างแล้ว
หน้าพี่หล่อจังครับผมนี่เป็นคนส่วนน้อยนะครับ
อ๋อนี่ จากคุณครู ครูอะไร
ครูมากครับครูตามชื่อครับ ตายจริงหรือเป็นอะไรตายครับ
แล้วผมก็ตอบกลับไปว่าใครตาย แล้วก็ไม่มีใครตอบกลับมานะฮะ
ไม่ไม่ตอบสงสัยไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลครับ ไม่มีคลื่นไม่มีสัญญาณตอบรับนะฮะไอที่ตั้งไม่ได้นี่คือ dislike ใช่ไหมครับ
น่าจะคลิปโยนขวด
เย็นขวดที่ตั้งไม่ได้ dislike อ๋อ
อ่ะแล้ววันนี้นะครับก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะฮะกดไลค์อ่ะกดไลค์กระทืบไลค์ในคลิปนี้นะฮะแล้วก็กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันทั้งโลกประเทศนะฮะเออแล้วก็กดติดตามให้พวกเราสองคนนะฮะ
กดไลค์ครับ จำ <laughs> จำ subscribe นะครับ
เออกดเลยกดเลยนะครับทางช่อง
ครับ
Brightest TV แล้วก็ FPP FORDZ นะฮะนี่เราจะขึ้นกลมๆมาให้ตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้เลยนี่กลมๆนะฮะกลม
ที่ตัวไอข้างบนก็จะมีนะครับเดี๋ยวจะมีครับ
เออตัว i ก็มีนะฮะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ฟอร์ดไว้ด้วยนะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปดูนะ
โอเคครับ
คลิกเข้าไปดูเลยนะฮะว่าเราจะไปทำอะไรที่ช่องฟอร์ดนะฮะ
ครับ รอลุ้นกัน
โอเควันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า